เย้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแก้มอีกครั้งหนึ่งนะคะ เย้ วันนี้นะคะเปิด อี พี ด้วยด้านหลังเลยนะคะ เราจะเห็นว่าแก้มเลี้ยงน้องปลารอดนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้น อี พี นี้เราก็ยังจะเห่อน้องปลาอยู่ก็คือ อี พี นี้แก้มก็ ไปศึกษาเกี่ยวกับน้องปลาหางนกยูงเพิ่มเติม ซึ่งเขามีสายพันธุ์หลากหลายสายพันธุ์มากๆ และเราก็รู้สึกว่า เราเลี้ยงรอดนะคะ แล้วเราก็เลยอยากสะสมนะคะ สายพันธุ์ต่างๆเพิ่มเติม เพราะฉะนั้น อี พี นี้แก้มก็เลยสั่งน้องปลาหางนกยูงมาอีกแล้วนั่นเองนะคะ อี พี นี้สั่งมาห้าสายพันธุ์เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็น้องสวยมากๆนะคะ ก็วิธีเลี้ยงทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาอวดน้องปลาที่เราสั่งมาห้าสายพันธุ์นั่นเองนะคะ ไปดูกันเลย
มาแล้วนะคะทุกคนนะคะ อันนี้จะเป็นกล่องที่แก้มสั่งมารอบสองนะคะ เราก็จะมาเปิดกันเลยนะคะ นี่มารอลุ้นนะคะว่า ก็จะใช้ ขวดโหลพลาสติกตัวนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะใสนะ อันนี้ก็ได้มาจากร้าน ยี่สิบ บาทนะคะ น้องก็กว้างพอสมควรนะ นะคะ ยี่สิบ บาท นี่คุ้มอยู่นะ อันนี้ก็พอที่จะใส่น้องปลา สองถึง ส่วนน้ำนะคะเราก็พักไว้อยู่แล้วนะคะ อันนี้น่าจะพักเป็นอาทิตย์แล้วเนาะ อันนี้นะคะเตรียมไว้สำหรับ